ราศีพฤษภ ดวงชะตาหลังวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ชาวราศีพฤษภ ปีนี้ถือว่ามีเกณฑ์ด้านการเงินเกณฑ์ด้านความรัก ที่ค่อนข้างดูดีมากทีเดียว ด้านการงานก็ถือว่าโดยรวมดีและยังคงดีแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเหมือนจะดีไม่ดีสลับกัน ทำงานแบบนี้อยู่เหมือนกำลังจะดี จู่ๆก็สะดุด จู่ๆก็เบรกกันกระทันหัน บางครั้งทำงานอะไรแบบไม่ตั้งใจ ก็กลับได้ผลลัพธ์ที่ถือว่าดี แต่ก็ทำได้ในระยะสั้นๆ ก็ต้องหยุดพักกันไป ด้านการเงินที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะหมุนเงินเก่ง โยกเงินจากตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ แต่ในใจก็รู้สึกเหนื่อย ซึ่งบางครั้งก็มีท้อใจบ้าง ชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่เป็นคนใจดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี จนบางครั้งจะมีคนใกล้ชิด เพื่อนคอยมาขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยครั้ง แต่ด้วยชาวราศีพฤษภเป็นคนที่เกรงใจคน จะไม่ค่อยปฏิเสธ จนบางครั้งอาจจะทำให้ตัวเองต้องมานั่งกังวลใจอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งในทางกลับกัน หากชาวราศีพฤษภเดือดร้อนและไปขอความช่วยเหลือ บางครั้งอาจจะโดนปฏิเสธ หรือบางครั้งมีคนช่วยเหลือแต่ช่วยแบบไม่เต็มร้อย แต่หลังจากผ่านพ้นสิ้นเดือนพฤษภาคมไปแล้ว เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะเปลี่ยนทุกอย่าง เหมือนบุญเก่าที่เคยทำไว้ในอดีต ตามมาหาจนเจอ ส่งผลดีในหลายๆเรื่อง เด่นมากคือเรื่องการเงินกับความรัก การเงินจากที่เคยไปไม่สุด จะดีไม่ดีอยู่อย่างนั้น ดวงชะตาเปรียบเหมือนหัวลูกศรกำลังพลิกขึ้น จะเกิดความคิดแปลกใหม่ เป็นความคิดเป็นความสามารถที่สร้างรายได้ จะมีช่องทางการทำเงินที่เพิ่มเข้ามา หากเป็นพ่อค้าแม่ค้า ก็จะมีโอกาสขยับขยายร้าน ขยับเพิ่มสาขาได้ อาจมีความคิดต่อยอด เพิ่มมูลค่าสินค้า สามารถกลับมาทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ หรือบางท่านอาจจะรอการปิดการขายสินค้าบางอย่างอยู่ มีโอกาสอย่างมากที่จะปิดการขายได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดิน หรือสิ่งก่อสร้างต่างๆ เพราะเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนในเร็ววัน ด้านความรัก คนโสดอาจจะเจอรักแบบลุ่มๆดอนๆ บางท่านอาจจะเลิกลากันโดยที่ยังรักกันหรือเลิกลาเพราะปัญหาของคนอื่น แต่ผ่านพ้นช่วงเดือนพฤษภาคมเข้าสู่เดือนมิถุนายน คนโสดมีโอกาสจะพบรักที่ตามหา อาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่เราอาจจะมองข้าม แต่ความรักในครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น จะเป็นรักที่จริงใจ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ และมีโอกาสจะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ถึงขั้นแต่งงานได้เลย ในเมื่อดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเปรียบเหมือนหัวลูกศรกลับขึ้น กำลังกลับทิศหัวลูกศรขึ้น เราจึงควรจะรู้ว่าอะไรบ้างที่ทำแล้วจะเป็นการเสริมดวง หรืออะไรบ้างที่ทำแล้วจะเป็นการฉุดรั้งดวงชะตาของเรา เราจะเริ่มจากทิศ ทิศที่เป็นสิริมงคลและทิศที่ถูกโฉลกกับชาวราศีพฤษภก็คือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ถือว่าเป็นทิศที่ทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล เสริมในด้านที่ดีหลายๆด้าน เสริมด้านดวง เสริมด้านการเงิน ให้กับชาวราศีพฤษภ เหมาะในการหันหน้าโต๊ะทำงาน หรือหันตู้เซฟไปในทิศทางนี้ เพราะจะเสริมเรื่องที่ดีในหลายๆเรื่อง ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชาวราศีพฤษภเป็นอย่างมาก ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศที่ไม่ถูกโฉลกกับชาวราศีพฤษภเลย อาจเกิดปัญหาต่างๆ การงานจะไม่ราบรื่น ทรัพย์ร้อน เก็บเงินไม่อยู่ ชาวราศีพฤษภจึงควรหลีกเลี่ยงทิศทางนี้ สามข้อที่ชาวราศีพฤษภควรจะระวัง หนึ่ง ระวังเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินเพราะคนอื่น ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น และเป็นคนที่เกรงใจคน จุดนี้จึงทำให้มีคนหลายๆกลุ่มพยายามจะเข้าหา อาจจะมาขอความช่วยเหลือ อาจจะเป็นการหยิบยืมเงิน ขอให้ชาวราศีพฤษภคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน ก่อนที่จะให้ความช่วยเหลือ อีกอย่างที่อยากจะเตือนชาวราศีพฤษภ อย่าให้ใครยืมรถ หรือยืมของใช้ที่เป็นทรัพย์สิน เพราะมีโอกาสจะได้คืนยาก หรือมีโอกาสที่ทรัพย์สินนั้นจะชำรุดหรือเสียหายได้ สอง อย่าใส่ใจคนพูดจานินทาว่าร้ายหรือคนที่คิดไม่ดี ชาวราศีพฤษภ กำลังมีดวงชะตาที่ดีขึ้น ซึ่งหลายๆอย่างที่กำลังจะดีขึ้น ก็เกิดจากตัวของชาวราศีพฤษภเอง เป็นตัวกำหนดดวงชะตา ซึ่งชาวราศีพฤษภเป็นคนทำงานเต็มที่มีความตั้งใจสูง มีโอกาสที่จะโดดเด่นกว่าคนอื่น ก็อาจจะถูกนินทา หรือมีคำพูดบางคำบางประโยค บั่นทอนความรู้สึก ทำให้เกิดความไม่สบายใจ ขอให้ชาวราศีพฤษภทำใจให้หนักแน่น และมีเหตุผลมีสติอยู่ตลอดเวลา เพราะเกณฑ์ดวงชะตาช่วงนี้อาจมีเกณฑ์ทะเลาะหรือผิดใจกับเพื่อน กับคนรอบข้างได้ สาม ให้เวลาให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวให้มากขึ้น เนื่องจากชาวราศีพฤษภเป็นคนขยัน และเป็นคนที่รับผิดชอบงานได้ดี บางครั้งอาจไม่มีเวลาให้ครอบครัว บางครั้งอาจเกิดปัญหาความไม่เข้าใจกันกับสามีภรรยา หรืออาจมีการออกงานเลี้ยงสังสรรค์อยู่บ่อยครั้ง หากชาวราศีพฤษภแบ่งเวลางานกับเวลาที่ให้กับครอบครัวได้ลงตัว ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยความไม่เข้าใจกัน ทุกอย่างจะกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดี ปัญหาต่างๆจะลดน้อยลง และจะทำให้ครอบครัวรักกัน และเข้าใจกันมากขึ้น ก็เป็นแนวทางของการใช้ชีวิต การดูดวงหรือการพยากรณ์การทำนายในครั้งนี้ เป็นการดูดวงเป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆ โดยรวม ไม่ใช่เจาะจงดูของคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ คลิปทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราอัปเดตคลิป หรือนำคลิปมาลงใหม่ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านก่อนใคร